สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปไสบ่ได้พี่น้อง หิมะตกเนาะ กลับมาเลาะสวนคือเก่าจ้ะ เนี่ยเลย บัวหิมะที่ลงไว้นะจ้ะเนาะ แต่ว่าบ่รดน้ำเลยจ้ะพี่น้อง เอาเขาเข้าไว้ในนี่ซื่อๆแต่ว่าบ่รดน้ำจ้ะ ยังบ่ทันเร่งเขาปานใดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในนี่เปิดเครื่องทำความอุ่นเนาะ ปกติแม่ทิพย์บ่เปิดจ้ะยามมื้อเช้าเนาะ แม่ทิพย์จะเปิดแต่แค่ยามมื้อแลงเนาะ แต่สองสามมื้อมานี่รู้สึกว่าอากาศติดลบแรงจ้ะ เอ่อ หิมะตกนะจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ก็เลยเปิดจ้ะ เปิดทั้งกลางวันกลางคืนเลยจ้ะบัดทีนี้ ก็อุ่นน่ะจ้ะ ในนี่อุ่นเลย เพราะว่าเปิดเครื่องทำความอุ่น อุ่นเลย เพราะว่ามันมันเป็นแบบบ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ มันเป็นกล่องบ่ใหญ่นะ ก็มาเลาะคือเก่าจ้ะ ไอ้ไป Costco มาเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้มาสองอย่างมัน อ่า กุหลาบ กุหลาบแดงพี่น้อง นี่เนาะ แม่ทิพย์ก็ซ้ำอยู่เด้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึง แม่ทิพย์ซ้ำอยู่จ้ะ แต่ว่าไปเห็นก็อดซื้อบ่ได้คือเก่านี่ ชอบเนาะกุหลาบแดง ปักชำก็ปักชำอยู่จ้ะ แต่ว่าไปเห็นรู้สึกว่าต้นเขามันอวบงาม ก็เลยซื้อมา สิมาลงคือเก่าจ้ะพี่น้อง เนี่ย บัดนี้ก็ไปได้ไอ้นั่นมาสองต้นจ้ะ ต้นเชอรี่เนาะ ต้นเชอรี่ ได้มาสองต้น ก็สิเอาลงปลูกช่วงอ่าหน้าสปริงนี่แหละจ้ะ นะ เชอรี่ ตอนแรกว่าสิย้ายลงไปย้ายม้วนอยู่อ่าพูนอยู่ข้างสระน้ำขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ บัดทีนี้คิดว่าคือสิบ่ไหวดอกในการขุดจ้ะพี่น้อง ก็เลยซื้อเอา ซื้อมาปลูกใหม่เอา ต้นนั้นก็ปล่อยเขาไว้หั่นน่ะจ้ะ นี่จ้ะ บัดนี้แม่ทิพย์กลับมาเนาะจ้ะเนาะ ต้นไอ้นี่แม่ทิพย์ก็กำลังขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง กำลังแตกยอดแหม ต้นไอ้มะกรูดน่ะจ้ะ กำลังแตกยอดเลยจ้ะ มึงให้น้ำก็บ่ได้ให้ดูเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันไอ้อากาศมันเย็นแม่ทิพย์ก็เลยบ่ให้ดูละอีกอย่างแบบว่าพื้นเขาก็ยังแฉะอยู่นะ ถ้าพื้นบ่แฉะเอ่อถ้าพื้นบ่แห้งแม่ทิพย์ก็บ่ให้จั่งซี้นะ เนี่ย ต้นไอ้ตะไคร้ก็แตกกอดีดีเด้อพี่น้องมึงแตก ออกแม่แพร่ลูกดีแท้ตะไคร้จ้ะ มึงต้นมะกรูดต้นนี่พี่น้องต้นน้อยน้อยเด้อ ต้นน้อยแต่ว่าหางแตก แตกยอดดีจ้ะพี่น้อง นี่ม้วนนี่ ที่แม่ทิพย์ไอ้ปักชำแม่เนาะจ้ะเนาะนี่ กุหลาบจ้ะ เพิ่งจะฟื้นเด้อพี่น้องเพราะว่า ไอ้นั่นน่ะ ไอ้อะไรอ่ะ เพี้ยแม่พี่น้องเป็นเพี้ยบัดที่แม่ทิพย์นี่ก็ยังเป็นอยู่เด้อพี่น้อง นี่ยังเห็นอยู่นี่ เพี้ยเขียวแม่เอ้ยเพี้ยอ่อน เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงโตเขา จับขึ้นมานี่ เนี่ยตัวเพี้ยอ่อนจ้ะ ตัวเพี้ยอ่อน แม่ทิพย์เพิ่งจะฉีด ฉีดไปแต่ก็ยังพันในลงเลยจ้ะนี่ยังเต็มอยู่เลย ยังเต็มอยู่ กุหลาบนี่มักแท้จ้ะ เพี้ย อยู่ในนี่อ่ะเห็นบ่จ้ะ แม่ทิพย์ฉีด กา ยังพันในฟื้นปานใดจ้ะ นี่ยอดม้วนเขาแตกใหม่จ้ะพี่น้อง เขาแตกใหม่ ประมาณนี้เลยจ้ะ เนี่ย กุหลาบ ก็เทิงซื้อพร้อมนั่นซื้อมาใหม่เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ก็ปักชำไว้ ปักชำนี่ก็บ่ใช่ว่าจะขึ้นทุกไอ้แตกยอดทุกอันเลยจ้ะพี่น้อง ก็ตัวใดแตกก็เอาเนาะ ตัวใดแตกยอดขึ้นจั่งซี้ก็เอาตัวใดบ่แตกก็คือแบบว่า ปล่อยไปตัวนี้สิใช้เวลาดนนะ ก็ปล่อยไปม้วนใดแตกก็เอาไปลงจั่งซี้นะ เนี่ย ประมาณนั้นจ้ะ นี่อีกต้นหนึ่ง น้ำก็แช่อยู่จั่งซี้เลยเด้พี่น้อง เนี่ย จังว่าต้นไอ้นี่แม่ทิพย์บ่รู้ว่าจะกลับคืนมาแม่ทิพย์หรือเปล่า สิมึงว่ารากเขาแบบว่า รากเขายังอยู่หรือเปล่านะ รากเขาตายหรือรากเขาอยู่จั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ต้นนี่ ต้นชะพูจ้ะ เนี่ย แต่กี้น่ะแม่ทิพย์แบบว่า บ่ได้ ใช้ไฟก็จริงอยู่ไฟมันอุ่นอยู่เดะจ้ะ แต่ว่าหั้น กลางวันนี่ อ่าแม่ทิพย์ใช้ไฟกลางวันเนาะจ้ะเนาะแล้วก็กลางคืน แม่ทิพย์ก็ปิด แต่ว่าบ่ได้ใช้เครื่องเครื่องทำความอุ่นจ้ะเนี่ยบ่รู้ว่าจะฟื้นหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมึงไปเรื่อยๆก่อนจ้ะ นี่แหละจ้ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่พี่น้อง ถึงบ่ขึ้นแต่ว่าก็อยู่ส่ำนี้จ้ะ ต้นอ่า ผักกระถิน นั่นอีกต้นหนึ่งคือกันเขาจะอยู่ส่ำนี่แหละจ้ะเขาบ่ขึ้นดอกเนี่ย ประมาณนี้ ยอดใหม่เขาเด้จ้ะนะขาวๆอ่ะจ้ะ เนี่ยต้นนี้จะงามพี่น้องเห็นบ่ ผักแพรวนี่งามจ้ะ สวยเลยผักแพรว เนี่ยเมื่อวานแม่ทิพย์ก็เก็บไป มีซ้ำนี่เด้อพี่น้องที่อยู่ในนี่จ้ะ เนี่ย แล้วก็มาตัวนี้ ต้นมะกรูดต้นนี้ก็กำลังแตกยอดพี่น้อง กำลังแตกขึ้น เดี๋ยวมื้อนี้แม่ทิพย์บ่รดน้ำดอกมื้ออื่นจั่งสิรดจ้ะ มึงตะไคร้แตกกอ ไปก่อนนะคะ